สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามเกษตรกรที่จังหวัดหนองคายค่ะเขาหันมาเลี้ยงปลาดุกแบบระบบปิดนะคะซึ่งก็มีเทคนิคพิเศษคือการนำจุลินทรีย์มาใส่ในบ่อเพื่อป้องกันน้ำเสียนะคะทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำในบ่อบ่อยๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคของเขากันดีกว่าในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เกษตรมีดีสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ที่เลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบแบบระบบปิด เพื่อให้ควบคุมน้ำได้ ผลิตส่งตลาดได้สูงสุดวันละ สาม ตัน ส่งขายใน ห้า จังหวัดภาคอีสานเหนือพี่กฤษเจ้าของฟาร์มปลาดุกหนองคายแห่งนี้เล่าให้ฟังค่ะว่าในพื้นที่ สิบแปด ไร่เลี้ยงปลาดุกจำนวน ห้าสิบสอง บ่อ แต่ละบ่อเลี้ยงปลาดุกได้ หนึ่งหมื่น ตัว จะนำลูกปลาดุกมาเลี้ยงที่บ่อดินที่เป็นบ่ออนุบาลก่อน พอได้ขนาดที่พอเหมาะก็จะนำเข้าไปเลี้ยงต่อในบ่อผ้าใบ ซึ่งจะมีเทคนิคในการให้อาหารคือจะให้ครั้งละไม่มาก แต่ให้บ่อยๆ เพื่อปลาจะได้กินอาหารให้หมด ทำให้น้ำในบ่อไม่เสียอีกทั้งยังได้นำการเลี้ยงระบบไบโอฟล็อก คือการนำจุลินทรีย์มาใส่ในบ่อ เพื่อให้จุลินทรีย์กินขี้ปลา แล้วเปลี่ยนเป็นโปรตีนกลับมาเลี้ยงปลา ทำให้น้ำในบ่อไม่เสีย จึงไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ส่วนผลผลิตปลาที่เลี้ยงในหนึ่งบ่อจะอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน กิโลกรัม ราคาขายกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ก่อนจะจับขายก็จะมีการปล่อยในบ่อที่มีการปรับสภาพน้ำให้น้ำมีสีขุ่น เพื่อให้ปลาดุกปรับตัวเป็นสีเหลืองสวยงามน่าซื้อด้วยค่ะ
อันดับแรกก่อนเลยคือผมไม่เคยเลี้ยงปลาดุกเลย พอไม่เคยเลี้ยงปลาดุกปั๊บเราก็เลยไปศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องปลาดุก พอศึกษาเรื่องปลาดุกปั๊บเรามาศึกษาเรื่องน้ำ ฉะนั้นคือ น้ำกับปลามันจะต้องสัมพันธ์กัน นะครับ แล้วปลาดุกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะ เลี้ยงง่ายสุดละ เพราะว่าคุณภาพน้ำไม่ต้องดีมาก นะครับ น้ำ ไม่ต้องเยอะมากก็เลี้ยงได้ละนะครับ ผมเลยตัดสินใจเอาเอาเอาปลาดุกเป็น เป็นต้นหลักที่จะมาเลี้ยงปลาในในในบ่อผ้าใบครับผมในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย น้ำมันจะแล้ง คุมไม่ได้ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือว่าเราเราจะเลี้ยงบนบก เพราะมันจะคุมได้ พอคุมได้เสร็จปั๊บ เราก็ไม่ต้องมาพะวงเรื่องเรื่องเรื่องน้ำลดน้ำแล้งน้ำแห้งอย่างเงี้ยครับ ครับผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยงปลาดุกครับ คือถ้าเลี้ยงในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย ต้นน้ำมายังไงเราก็จะได้รับอย่างนั้น ถ้ามีสารมีแหล่งน้ำไม่ดีมาปลาเราก็จะเสียหายเราจะคุมไม่ได้ เอาไม่ทันครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงในแท้งเนี่ยเราเราจะควบคุมได้ทั้งหมด ทั้งค่าพลังงาน คนงาน แล้วก็น้ำ สิ่งแวดล้อมครับผม
การดำเนินกิจกรรมของคุณกฤษที่ทำเนี่ยฮะเป็นวิธีการที่เป็นประโยชน์มากสำหรับการเลี้ยงในสภาวะที่มีน้ำน้อย หรือสภาวะที่เกิดความแห้งแล้งนะครับ เพราะเป็นการเลี้ยงที่หนาแน่น และสัตว์น้ำสามารถเจริญเติบโตได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจครับ เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรได้ดีครับ
จากที่ผ่านมาพี่กฤษยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาดุกเลย แต่ก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลานิลกระชังในแม่น้ำโขง ซึ่งตนเองมองว่าปีนี้การเลี้ยงปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติ จะประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำน้อย เกษตรกรไม่สามารถควบคุมได้ จึงได้คิดที่จะเลี้ยงบนบก หรือบนฝั่งที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ส่วนช่องทางการตลาดของปลาดุกจะส่งอยู่ในพื้นที่ ห้า จังหวัดอีสานตอนบน ประกอบด้วยหนองคาย อุดรธานีหนองบัวลำพู สกลนคร และบึงกาฬค่ะ และหากพี่ๆรายไหนสนใจการเลี้ยงปลาระบบแบบนี้ อยากมาเห็นของจริง ก็เดินทางมาที่ฟาร์มของพี่กฤษได้เลยนะคะ ที่ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย สำหรับวันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เทคนิคดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ควรมองข้ามนะคะเพราะว่าอย่างน้อยช่วยให้ผลผลิตนะคะ
อืม
ก็คือปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ย
ค่ะ
เติบโตได้นะคะ แล้วจับขายได้ราคาด้วย แต่ว่าพูดถึงการขายได้ราคา การรวมกลุ่มกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญในยุคนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ เพื่อพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพตอบโจทย์เป็นที่ต้องการของตลาด สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ